นี่นาย มันจะมากไปแล้วนะ หัดดูคนต่อสักมั่ง แห้งสิ พอกด106กดอีทีเดียวสินค้าอีก อีทีเดียวต้องกดสูงหมด กดทีเดียวล้มเหลวอีก ชิบหายแล้ว เหนื่อยชิบหาย
ก็ วันนี้ค่ะที่เรามาดูประเด็นแรกคือหนึ่งเรื่องที่เราต้องการมาวันนี้คือมาชี้แจงความจริงที่เราไม่ได้ละเลยย้อนหลังนะคะแล้วก็ต่อไปคือ
นี่ทำเราหน้ายังไม่จบหรอก
แล้วก็ขอความจริงให้ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ตามมาใจของฉันไรเดอร์คิก กับร่างเดิม นั้นสุดจบสักทีเป็นครั้งสุดท้าย
คือตอนนี้เราก็พยายาม ความจริงเรียกร้อง
ในวันเสาร์ที่ 28 มกราคมถึงในศึก รอยโน รัมโบ้ 2023 จนถึงวันอาทิตย์ 29 มกราคม 2565 ทางสมาคม WWE
เป็นคนที่คิดว่าหนูเรื่อง
เซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้ว โคดี้โรส เดอะร็อก มาเซอร์ไพรส์ return อีกครั้ง
ให้ดำเนิน
Undisputed Tag Team
เรื่องนี้นิดนึง
NXT Tag Team
พื้นที่ปลอดภัยสำหรับหนูและ
Undisputed Universal Champion
มันไม่ควรเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
Raw Women's Champion SmackDown Women's Champion
เหตุการณ์ที่หนูได้เจอก็
ความมืดของสีดำ
เรียกร้องความเป็นธรรมรับความ
อังโกฮาร์ดี้
การอย่างนี้ในสถานที่ที่พ่อแม่ทุกคนเลือกแล้ว
มันเล่นนาเปรย์ไวแอดในศึกสแมคดาวน์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
เรื่องกล้องวงจร
เจอกันใหม่คลิปหน้า
อื่นสามารถ
ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
ได้อันนั้นก็โอเค